อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา อะระหังสัมมา สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ สังฆังนามา มิ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะ อิติปิโส ภะคะวาอะระหังสัมมา สัมพุท โธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธ ภะคะวา ติ องค์ใด พระสัมพุท สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกะเลสมัน บ่มีมน มีมองมัว หนึ่งในพระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว สุวคนทกำจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณา ดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาลาโอคากันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุข เกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเบญจพิทจักร สุจรัตวิมลใส เห็นเหตุ ที่ไกล ไกล ก็เจนจบ ประจักษ์จริง กำจัด น้ำใจหยาบ สันดานบาป แห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาละบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอประนดน้อม ศิระกล่าวบังคมคุณ สัมพุทธการุณ ยาภาพนั้น นิรันดร สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปานายิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพ วินยูหิ ติ ธรรมะคือคุณากร ส่วนชอบสาธร ดุจดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องสัตว์สันดาน สว่างกระจ่างใจมน ทำใดนับโดยมรรคผล เป็นแปดพึงยน และก้าวกับทางนฤพาน สมยาโลกอุดรพิสดาร อันลึกโอฬาร พิสุทธิพิเศษสุขใส อีกทำต้นทางคันไล นามขนานคานไค ปฏิบัติปริยัติเป็นสอง คือทางดำเนินดุจคลอง ให้ล่วงลุปอง ยังโลกอุดรโดยตรง ข้าขอโอนอ่อนอุตมง นบธรรมจำนง ด้วยจิตและกายวาจา สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโยทักขินายโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสส ติ ทรงได้สาวกศาสดา รับปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จพระควัน เห็นแจ้งจตุสัจเสร็จบรรลุทางที่อัน ระงับและดับทุกภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดมัวมอง เหินห่างทางข้าศึกปอง บ่มีลำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันไพศาลแด่โลกาย และเกิดพิบูลพูนพ้น สมยาเอารถทศพล มีคุณอานนท์ อเนกจะนับเหลือตรา ข้าขอนบหมู่พระสราพกทรงคุณานุคุณประดุจรำพัน ด้วยเดชบุญข้าอภิวัน พระไตรรัตน์อัน อุดมดิเรกนิรัสไส จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆ จงดับและกลับเสื่อมสูญ พาหุงสหัสสมาภินิมมิตสาหุทันตังครีเมขลังอุทิตโครัสเสนามารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยสิทธินิจจัง ปางเมื่อพระองค์ปรมาพุทธ ทวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุตตรสมาธินโพธิบัลลังก์ ขุนมารสหัสสภาหุภา หุวิชาวิชิตคลัง ขีคีริเมขลาประทัง คาชาเหียมกระเฮิมหัน แสงเสก สาราวุธาประดิษฐ์ กาลคิด จะร้อนราน รุมพล พหล พายุหปาน พระสมุทรทานองมา หวังเพื่อผจญวรมุนินทสุชินนราชา พระปรามพระหน พายุหมา รามาเลืองมาลายศูนย์ ด้วยเดชะองค์พระทศพล สุวิมลละไพบูลย์ ทานาทิธรรมวิธิกุล ชนะน้อมมโนตาม ด้วยเดชะสัจจวจนา และนามา มิองค์สาม ขอจงนิกรพระสยาม ชายสิทธิทุกวัน ถึงแม้จะมีอริวิเศษ พาลเดชชาเทียมมาน ขอไทยผจญพิชิตพราน อาริแมน มุนินทร